วิชารู้สันดานคน EP 9 คนรวยจริงกับคนรวยเก๊สังเกตได้ใน 30 วินาที และนี่คือ 3 สัญญาณที่นักธุรกิจระดับโลกใช้ดูคนก่อนร่วมงานด้วย ข้อที่ 1 วิธีพูดเรื่องเงิน คนรวยจริงจะไม่บอกว่าผมรวย หรือบอกตัวเลขรายได้เลยครับ แต่คนรวยเก๊จะพูดแต่ตัวเลขรายได้ที่คลุมเครือ เช่นปีที่แล้วทำเงินได้หลักล้าน ธุรกิจผมสร้างรายได้หลัก10 ล้านต่อปี โดยไม่เคยบอกว่าทำอะไรบ้าง หรือทำยังไงครับ ข้อที่ 2 วิธีใช้ของมีราคา คนรวยส่วนใหญ่ใช้ของดีแบบเรียบๆ ไม่มีโลโก้ใหญ่ๆ เสื้อผ้าคุณภาพดีแต่ไม่โชว์แบรนด์ นาฬิกาจะเป็นล้านแต่ดูเหมือนนาฬิกาธรรมดา เพราะเขาซื้อเพื่อตัวเองครับ ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเห็น แต่คนรวยเก๊จะเลือกของที่มีโลโก้ใหญ่ที่สุด เสื้อต้องมีชื่อแบรนด์เห็นชัดๆ กระเป๋าต้องเป็นรุ่นที่คนรู้จัก และจะวางกุญแจรถหรูไว้บนโต๊ะ หรือจงใจเปิดหน้าจอโทรศัพท์เพื่อให้เห็นว่าคุยกับคนสำคัญอยู่ครับ และข้อที่ 3 ที่แม่นยำที่สุด คือการให้ความสนใจกับคุณ คนรวยจริง เมื่อคุยกับเพื่อนๆจะโฟกัสเพื่อนๆ100%เลย ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่มองซ้ายมองขวา เพราะเขารู้คุณค่าของเวลาและการสร้างความสัมพันธ์ครับ เขาจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเพื่อนๆ และตั้งใจฟังจริงๆ แต่คนรวยเก๊จะแซงทำตัววุ่นตลอดเวลา เช็คโทรศัพท์ทุก 2 นาที พูดว่าเดี๋ยวต้องไปประชุมแล้ว วันนี้มีนัดเยอะมาก แต่กลับมีเวลาอัปเดตโซเชียลทุกชั่วโมงเลยครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นข้อสังเกต ถ้าเจอหลายสัญญาณร่วมกัน ก็ควรสังเกตให้ดีก่อนร่วมลงทุนหรือสานต่อความสัมพันธ์ครับ แล้วเพื่อนๆเคยเจอพฤติกรรมแบบนี้ไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ EP 10 ติดตามเบบี้ไว้เลยครับ